ได้มาลัยแม่ยกคืนเดียว 3 แสน บ้านหลังใหญ่กุ้งสุธิราช ก่อนหน้านี้รายการซอกแซกยกบ้าน นีโน่ เมทนี บุรณศิริ และซาร่า นลิน โฮเลอร์ เปิดบ้านครอบครัวลิเกจิ้งหรีดขาวและกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ ที่จะมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่ว่าถ้าไม่รวยจริงจ้างคณะวงเทวัญไปเล่นไม่ได้ พร้อมเปิดเผยเรื่องราวต่างๆหลังเวที พร้อมทั้งขอร้องเล่นลิเกกันสดๆ ซึ่งทำเอาซาร่านลินถึงกับออกอาการเขิน หลังเจอกุ้งสุธิราชร้องลิเกจีบ ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นพระเอกลิเกก็เล่นกับนาจิ้งหรีดเลย จนทุกวันนี้คนในคณะเป็นร้อยคน เดี๋ยวนี้ต้องเล่นแบบผสม มีทั้งลิเกและคอนเสิร์ต ต้องครบเครื่อง ที่บอกว่าคณะนี้ไม่รวยจริงไม่ต้องมาจ้าง จริงๆเขาก็พูดกันแบบนั้นนะ แต่ด้วยความที่เล่นครั้งหนึ่งเราจัดใหญ่ คนก็เยอะ ฉากก็อลังการ มันมีความแตกต่างจากคณะอื่นพอสมควร แต่รับรองว่าคุ้ม เพราะผมเองก็ออกมาร้องเพลงด้วย มันคุ้มตั้งแต่เราออกมาร้องเพลงแล้ว พอถ้าจ้างร้องเพลงอย่างเดียวก็หลายตังค์แล้ว เอาเป็นว่าราคาก็ไม่แพงจนเกินไป สำหรับรางวัลที่แม่ยกพ่อยกให้คืนหนึ่งก็หลักหมื่นรวมๆกันนะ แต่ที่มากที่สุดคืนเดียวได้ 300,000 แต่ก็มีเรื่องราวที่เราจำไม่ลืม คือเดินมาชี้หน้าเราหน้าเวทีว่า กุ้งเหรอ มันยิง เราก็ขอโทษ นาลีดอยู่หลังเวทีออกมาเคลียร์เลย เรื่องราวในคณะมีเยอะมาก กุ้งสุธิราชมีชีวิตกว่า 22 ปีในวงการเพลง เขาเคยมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมเผยเรื่องหัวใจ เคลียร์คำครหาไม่แมน ถามว่ามีแฟนคลับเอายาคุมมาให้พี่กุ้งถึงหน้าเวทีจริงเหรอ กุ้งได้ตอบว่าจริงๆยาคุมเอามาให้นาจิ้งหรีดหน้าเวทีเลย เพราะว่าตอนนั้นผมเล่นเป็นพระเอกนางเอกคู่กัน เหมือนเป็นคู่จิ้นเลย แล้วก็เล่นด้วยกันแบบจริงจังมาก ทั้งหน้าเวทีและหลังเวที คนเลยเข้าใจว่าเป็นแฟนกัน เขานินทากันว่าคู่นี้มันผัวเมียกันแน่นอน ถามต่ออีกว่าแล้วทำไมต้องเอายาคุมมาให้ กุ้งได้บอกว่าเขาเห็นหน้าเวทีแล้วเขาอินมาก เขาเอามาให้นาลีดเลย บอกว่าเอาไปกินซะ จะได้ไม่ท้อง ข่าวก็ออกมาว่าเป็นน้าหลานกัน เมื่อถามว่าพี่ไปทำอะไรให้เขาคิดไปแบบนั้น กุ้งได้เผยว่าจริงๆแล้วมันเป็นตั้งแต่สมัยที่เล่นคู่กัน แล้วตอนนั้นมันยังคลุมเครือ เพราะว่าพระเอกนางเอกมันอยู่ใกล้กันมาก เล่นกัน อยู่หลังเวทีก็นอนกอดกัน นอนเล่นกัน คือเราอายุน้อยกว่า เราก็เล่นแบบปกติ เล่นหน้าเวทีเราก็เล่นจริงเหมือนกัน จูบจริง หอมจริง จับจริง คนก็เลยเข้าใจไปอีกแบบ มันเป็นฟีลเหมือนคู่จิ้นสมัยนี้ไหม พอคนเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น มันเลยต้องเป็นแบบนั้น เข้าใจแบบนั้นว่าเป็นคู่จิ้นกุ้ง จิ้งหรีดขาวคือเล่นด้วยกัน ไม่ว่าจะออกซีดีหรืออะไรก็ตาม เราจะเล่นกันจริงจังมาก ถามต่ออีกว่าสรุปชัดๆเลยดีกว่าว่าจริงๆไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหม กุ้งได้ตอบว่าไม่ได้เป็นแฟนกันครับน้าหลีดเป็นน้าครับ เป็นน้องคนสุดท้องของคุณแม่ เป็นลูกหลงอายุเลยใกล้เคียงกัน เมื่อถามว่ากับประเด็นว่าเราไม่แมน เรามีคำอธิบายยังไงบ้าง กุ้งได้ตอบว่าผมว่าคนที่ได้สัมผัสคนที่ได้เจอตัวผมจริงๆ เขาจะรู้ว่าผมเป็นยังไง ผมมีโลกส่วนตัวสูงในเวลาที่เป็นตัวเอง เวลาที่เราทำงานเราก็จะเป็นแบบที่เราเป็น เมื่อถามว่าสเปคเป็นแบบไหน กุ้งได้บอกว่าต้องเป็นคนที่เข้าใจเรา ต้องเข้าใจเรามากๆ แล้วเพศหญิงหรือเพศชาย กุ้งได้ตอบสั้นๆว่าก็ต้องหญิงสิครับ